ได้เวลา เหมือนฝนจะตก ผมชอบนะฝนตก อากาศมันสบาย หายใจ คล่อง แต่ก็ต้องระวังสุขภาพเหมือนกัน เมื่อวาน พูดเรื่อง ความเกิดดับ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ที่มา ในพระไตรปิฎก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ในส่วนของธรรมนิยาม คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ต้องมีลักษณะสามอย่างเหมือนกัน ไม่มีเว้น อนิจจัง เปลี่ยนแปลง มีความทุกข์มีความบีบคั้นในท่ามกลาง และหาความเที่ยงแท้เป็นตัวตน หรือว่าอยู่ในการบังคับของผู้ใดไม่ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตาความเปลี่ยนแปลงความเกิดดับอะไร พูดได้หลายความหมาย แต่ถ้ารวมก็คือความไม่มีสาระอะไร ที่จะยึดเอาไว้เป็นของเรา นี่เราจะรู้เรื่องไตรลักษณ์หรือว่าเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเพื่ออะไร รู้ไปเพื่อให้เห็นความเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ แล้วก็ปล่อยวางเสีย เหมือนกับว่าถ้าเราเห็นว่ามันไม่มีสาระ ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน ถ้าเราเข้าใจลึกเข้าไป จนถึงขนาดที่เรียกว่าบรรลุธรรม มันก็จะทิ้งไอ้สิ่งที่เรายึดถือเนี่ย ตัวเราของเราทั้งหลาย เมื่อเราเห็นตามนั้น เราก็จะทิ้งมัน ที่เราทุกข์เนี่ยเพราะเรายึดมันไว้ถือมันไว้ ต้องการให้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ต้องการให้อยู่กับเราตลอดไป ธรรมะทั้งหลายก็เพื่อศึกษาไอ้ตัวนี้นะ ศึกษาเรื่องไตรลักษณ์ให้เห็นจริง จนจิตมันปล่อยวางได้เอา เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่มีสาระอะไรที่ควรจะยึดถือ แล้วก็ปล่อยวาง สุดท้ายก็คือพระนิพพานก็คือวาง นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ต้องรู้ว่าเราศึกษาเรื่องนี้เพื่อ ให้เห็นจริงและทำให้เราปล่อยวางได้ ไม่ยึดไว้ อันแรกต้องนำมาคิดก่อนเรื่องนี้เรื่องความ ไม่มีสาระไม่มีอะไร ไม่น่ายึดไว้อะไร วันก่อนมีโยม เอ่ยชื่อก็ได้โยมป๋าเสริฐ อยู่ที่หนองเกต เอาเงินมาถวายอาจารย์100,000บอกว่าช่วยทำกุฏิ ไม่ต้องเขียนชื่อเขียนอะไรหรอก ท่านจะเป็นอย่างนี้ประจำแหละก็ไม่ได้มีเงินร่ำรวยอะไรก็ฐานะปานกลาง ผมก็ถามว่าทำไมทำเยอะ บอกจะเก็บไว้ทำไม เดี๋ยวก็ตายแล้วนั่นจะชอบใช้คำนี้บ่อยเดี๋ยวก็ตายแล้วคนจะอยู่อะไรทำฟ้า ทำบุญดีกว่า ลูกหลานเดี๋ยวมันก็หามันเอง อันนี้คือท่านพิจารณาว่าทุกอย่างมันต้องดับไป มันแต่ตัวท่านเองก็ต้องดับไปยึดเอาไว้ไม่เกิดประโยชน์ ทำบุญทำทาน ยิ่งยึดมากก็ยิ่งทุกข์ พระเสริฐก็ทำสวนนะผลไม้อะไรก็ขายมั่งแจกมั่งตามเรื่อง เป็นคนกว้างขวางมีคนรัก เพราะว่าไม่เห็นแก่ตัว รู้จักสละเห็นว่าตัวเราเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกวันหนึ่งก็ต้องตาย ก็สละออกให้แก่สาธารณประโยชน์ให้แก่พระศาสนา เป็นประโยชน์ต่อไป อันนี้คือผู้ที่พิจารณาเห็นแล้ว ในระดับหนึ่งว่าต้องตาย แล้วถ้าคนมันยึดมันก็อีกอย่างหนึ่งนะ อย่างวัดใกล้ๆที่อาจารย์ไปทำที่ปฏิบัติธรรมไว้ มีวัดวัดหนึ่งอยู่บนเขาบนเนินเล็กเตี้ย ให้กับพระท่านก็อยู่มาจน ขออนุญาตสร้างวัดได้ก็จะสร้างโบสถ์ ปรากฏว่าเจ้าของที่ดิน ซึ่งเป็น ราชาที่ดินเนี่ยเขามีที่ดินเป็นพันสองพันไร่แถวนั้นที่ของเขาทั้งนั้นแหละ แล้ววัดยังไปอยู่ตรง กลางๆที่เขา เขาไม่ยอมให้สร้างโบสถ์เขาบอกว่า ตรงที่มันสร้างโบสถ์มันกินที่เขาไป คนราชาที่ดินเนี่ยมีตั้ง2,000-3,000 ไร่ต้องถึงแน่ รอบซื้อที่รอบวัด แต่แค่ตรงโบสถ์แค่นั้น ต้องฟ้องร้อง สุดท้ายก็วัดชนะวัดได้สร้างโบสถ์ กินไปนิดเดียวนั่นแหละไม่ได้อะไร คนอย่างเงี้ยทุกข์นะ กลับไปนอนก็คือโอ้พระอะไรถึงไม่ถึงมาล้ำที่เรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปจ้างทนายความนอนไม่หลับแล้ว วัดจะมาสร้างโบสถ์ทับที่ตัวเองนิดเดียว ตัวเองก็มีตั้ง 2,000 3,000 ไร่ ทุกข์นะเพราะว่ามันเห็นกับว่า ของเราของเราที่ดินของเราใครเอาไปไม่ได้ยึดเอาไว้ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะตาย คิดว่าจะอยู่ตลอดไป ต่างกับโยมคนแรก ถึงจะไม่มีทรัพย์สินมากแต่เห็นว่าวันหนึ่งก็ต้องตาย วันหนึ่งมันก็ต้องดับมีเกิดมีดับ ให้ จิตมันก็ต่างกันมีความสุขให้แล้วก็สบายนั่นกลับไปนอนไม่หลับ กลัวพระจะลุกที่อย่างนี้ มันก็ต่างกันเนี่ยถ้าพิจารณาถูกต้องความทุกข์มันก็น้อยลง ยังไงก็ต้องตายเหมือนกันทั้งคู่ นี่คือความตายคือความดับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าเห็นอย่างนี้ระดับหนึ่งมันก็ สบายแล้ว การวางตัวก็สบาย นี่ถ้าพิจารณาจริงๆถ้าเอาให้มันสุดเลย ก็ต้องใช้วิปัสสนา คือทำสมาธิให้จิตมัน ตั้งมั่นก่อน แล้วก็เอาไปพิจารณาขันธ์ห้า ว่าพิจารณากายพิจารณาใจใช้สติปัฏฐานสี่นั่นแหละ ให้เห็นความเกิดดับเกิดดับ ในการเกิดดับเนี่ยมันมีหลายระยะ อย่างเราเกิด แล้วก็มีชีวิตอยู่จนตายไปนี่ก็ถือว่าเกิดดับเหมือนกันแต่มันรอบใหญ่ มีวงรอบเล็กเล็กเล็กเข้ามาความถี่มันเล็กไปเรื่อยจนทุกขณะจิตต้องเห็นอย่างนั้น ให้ตัวเราที่มีอยู่เนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยด้วยจิตนะ ไม่มีจิตมันไม่มีเรา เขาก็ไม่ได้ดูที่ร่างกายหรอกร่างกายมันดูว่ามันเกิดดับยากอยู่เพราะมันต้องใช้เวลากว่า คนเราเนี่ย10 นาทีไม่รู้หรอกมันแก่อ่อนเหมือนกันปีหนึ่งยังไม่รู้เลยมันจะแก่เปล่าคนนะ มันเลยไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แต่ถ้าจิตเนี่ยมันเร็ว ทุกวินาทีทุก ยิ่งกว่าเสี้ยววินาทีเนี่ยเปลี่ยนแปลงมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอด อันนี้ถ้าเป็นวิปัสสนาเห็นอย่างนั้นนะมันถึงจะขาดว่าไม่ใช่เราได้ เกิดดับทุกเสี้ยววินาทีเอาง่ายๆต้องเห็นอย่างนั้น เห็นอย่างนั้นก็ยังได้แค่ญาณสี่ อุทยัพพยญาณเห็นความเกิดดับญาณที่มันลึกจริงๆเนี่ยเข้าไปญาณ16ปัญญาญาณตัวนี้เป็นแค่ญาณ4เอง เห็นความเกิดดับชัดเจนของจิตอย่างนี้ พอเห็นความเกิดดับก็เห็นความ เสื่อมสลายความล่มสลาย พังขยานเห็นความสลายความเสื่อมไม่น่าเอาไว้ ต้องเห็นอย่างนั้นมันถึงจะขาด นี่เรามันยังยึดอยู่ เหมือนกับเด็กนะเด็กที่มันเล่นก่อพระทรายผมเห็นเด็กเล่นก่อพระทรายนะเอาทรายมาก่อเป็นบ้านเป็นอะไรเจดีย์อะไรเนี่ย เล่นได้ทั้งวัน ก่อเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างเป็นบ้านมี ถ้าลองใครนะใครไปทำให้ไอ้บ้านทรายของเด็กมันพังเนี่ย โกรธมากเลยเพราะมันยึดไว้ตัวไอ้ทรายบ้านทรายเนี่ยมันเป็นของมีค่ามาก อันนี้คือเด็กแต่พอเราเนี่ยพอเราไปมองเด็กเด็กที่มัน จะเอาอะไรนักหนาบ้านมันเป็นทรายนะเดี๋ยวมันก็พัง แต่เราเห็นว่าไอ้บ้านเป็นหลังเป็นอิฐเนี่ยมันก็เหมือนกับกองทรายนะฮะ วันหนึ่งก็พังแต่เราก็ยึดอีกเหมือนกัน มีคนก็เปรียบเทียบเขาบอกผีเสื้อตัวหนึ่งเนี่ย ผีเสื้อเป็นแมลงที่อายุสั้นอายุประมาณสัก ไม่ถึง สัปดาห์หนึ่งอะไรประมาณ7 วัน 10 วันนี่แหละ บอกผีเสื้อเนี่ยมันเห็นดอกไม้ที่ไปกินเนี่ยมันคิดว่าดอกไม้เนี่ยมีอายุยืนนานมาก แต่ถ้าเป็นมนุษย์เราเนี่ยบอกเอ้ยมันดอกไม้เดี๋ยวมันก็เหี่ยว มันไม่เห็นจะน่ายึดถืออะไร คือระยะเวลาเนี่ย อายุสั้นก็เห็นว่ามันนาน เราก็เหมือนกันเราก็เห็นว่าโลกเนี่ย มันแน่นอนแล้วเกิดมันอยู่นาน จะได้ไปถามพวกพรหมพระพรหมบอกว่าโอ๊ย เราเห็นโลกเกิดดับมา100 ครั้งแล้ว โลกที่มันอยู่มันดับได้ เราก็เหมือนผีเสื้อที่มาตอมดอกไม้คิดว่าดอกไม้จะอยู่นาน คนเห็นแล้วดอกไม้มันเกิดดับ เหี่ยวไป พรหมบอกไม่ใช่ ถ้าเราเข้าใจลึกซึ้งเนี่ยนะ อุทยพยญาณเนี่ยเห็นความเกิดดับได้ก็เข้าสู่อริยมรรคได้ สำคัญก็คือต้องพิจารณาหรือว่าต้องดูให้มันเห็นจริงมันถึงจะวางถ้ามันคิดเอาอย่างเนี้ยที่อย่างอาจารย์พูดจะคิดเอาเราฟังไปเงี้ยก็ มันก็น่าจะเชื่อถืออยู่ แต่ไม่เชื่อ 100% หรอกเพราะมันยังไม่เห็นของจริง ต้องเห็นความเกิดดับทุกขณะจิตเลยนะ ทีนี้ทำไมเราทั่วไปถึงไม่เห็นนะ อันดับแรกคือจิตยังไม่เป็นสมาธิไม่มีคุณภาพพอ วิธีการเจริญสติที่ถูกต้องก็ยังไม่รู้ว่าทำยังไงมันก็ไม่เห็น ในวิธรรมเขาบอกว่าสิ่งที่ปกปิด อนิจจังหรือความเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือสันตติหรือความต่อเนื่อง มันเปลี่ยนตลอดร่างกายเรามันเปลี่ยนตลอดแต่เราเห็นว่ามันต่อเนื่องอยู่ เหมือนอย่างพัดลมอย่างเงี้ยพัดลมถ้าเรามันหยุดหมุนเราจะเห็นว่ามันมี4ใบ3ใบ แต่พอมันหมุนเนี่ยเราเห็นเป็นก้อนเลย ความต่อเนื่องของการหมุนหรือว่าสันตติ ของการหมุนมันทำให้เห็นว่าพัดลมเนี่ยมันเป็นก้อนเดียว แต่ถ้ามันหยุดเมื่อไหร่เนี่ยมันเห็นเป็นใบ เป็นใบอย่างนี้สันตติมันก็ปิดบัง อันที่สองบอกว่าความทุกข์เนี่ยมีสิ่งที่ปิดบังความทุกข์ก็คืออริยบท อันนี้อธิบายง่ายๆเรานั่งอยู่เนี่ย ถ้าเรานั่งสักครึ่งชั่วโมงเราจะรู้สึกเจ็บเจ็บแล้วก็เป็นทุกข์ แต่พอเราเปลี่ยนอิริยาบถใหม่เราขยับขามันหาย จึงว่าอิริยาบถเนี่ยปิดบังความทุกข์เราต้องขยับตัวตลอดเวลาเพื่อให้ความทุกข์มันหายไป จึงเหมือนกับว่าเราไม่ทุกข์ แต่จริงๆเราทุกข์นะ อันนี้ทางกายนะทางใจก็เหมือนกัน เรื่องที่ทุกข์มันมีขึ้นเราก็เปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่น เหมือนมีงานศพอย่างเนี้ย พ่อแม่ตายเราทุกข์อยู่แล้วแต่ถามสังเกตจิตมันไม่ทุกข์ตลอดเวลาหรอก มันนึกถึงพ่อมันก็ทุกข์ทีนึงนึกถึงพ่อตายก็ทุกข์ทีนึง พอไปคุยกับเพื่อนอะไรมันก็หายไป นั่นคือเปลี่ยน อิริยาบถจิต เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเกิดดับเกิดดับอยู่เงี้ยมันก็คิดว่าไม่ทุกข์ แต่ที่ความทุกข์มันก็ยังมีอยู่ ถึงว่า อิริยาบถปิดบังความทุกข์การเปลี่ยนไปมาของเราปิดบังความทุกข์ทั้งที่ความทุกข์ก็มีอยู่ อันที่สามอนัตตาอนัตตาสิ่งที่ปิดบังอนัตตาก็คือว่าคณะสัญญา เห็นว่าเป็นก้อน ไอ้ตัวเราเนี่ยเรามองว่าเป็นก้อนก้อนหนึ่งมีเลือดมีเนื้อมีหนังมีใจมีอะไร แล้วก็ยกว่าเป็นเราขึ้นมาในใจ เป็นก้อนคณะเนี่ยบอกว่าก้อน กลุ่มก้อน แต่จริงๆเนี่ยมันเกิดดับ มันเป็นความต่อเนื่องของขันธ์ถ้ามองให้ถูกต้อง รูปเกิดนามรูปนามเกิดดับรูปนามเกิดดับต่อเนื่องเหมือนกับภาพยนตร์เรื่องนึงอะตัวเราเนี่ยเอาง่ายๆ เราดูหนังเรื่องนึง ปิดสวิตช์เมื่อไหร่ก็ตายหนังเรื่องนี้ที่เราเล่นอยู่ แต่ในหนังเนี่ยเราดูไปนะเราก็ มันไม่ใช่เราหรอกแต่ก็ยังร้องไห้นะบางคนดูละครนะพระเอก ถูกทำร้ายอะไรแหละมันเศร้าเหลือเกินก็ร้องไห้ ทั้งที่ไม่ใช่เราแต่เรายึดมัน แต่ถ้าเป็นเรื่องของเราเองภาพยนตร์ชีวิตเราเองยิ่ง ร้องไห้หนักเลยเพราะไปยึดมากแต่ภาพยนตร์ในแต่หนังภาพยนตร์ซีรีส์กับซีรีส์ชีวิตเราไม่ต่างกันนะ เหมือนกันแหละ แต่เราเนี่ยเป็นเล่นหนังเองเราเป็นผู้เล่นภาพยนตร์ชีวิตเอง มันก็สุขมันก็ทุกข์ไป ต้องแยกผู้รู้ออกมาดูหนังต่างหากอีกทีอย่าไปเข้าไปดูแล้วเป็นผู้แสดงด้วย แล้วก็ยึดอย่างนั้นไม่ถูก ฝากไว้เท่านี้สวดมนต์